ราวนี้ไปชาบูแม่อั้มกันดีกว่าค่ะ
นี่
คุณอั้มพัชราภาเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่ายุคนี้นะคะ ต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เขาก็เลยมารีวิวให้เพื่อนฝูง
ค่ะ
จ้ะ
แล้วเห็นบอกว่าไม่คิดตังค์ด้วยนะคะอ่ะอย่างคุณอั้มพัชราภาอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
เออ
รีวิวชาบูเดลิเวอรี่ให้ทานน่ากินมากดิฉันดูคลิปเนี้ยโอ้โหดูสิเธอ
อืม แล้วคือแม่หน้าสดก็รอดเนาะ
ยกมาเต็มบ้านเลยอ่ะ
ไม่คือพี่อ้ำเขาไม่ได้ว่าเออรับรีวิว้ทั่วราชอาณาจักรนะ
โอ
ใช่ใช
คือนี่รับเฉพาะแบบร้านของ
่
ใช
เพื่อนสนิท่เขาแล้วอร่อยเขาบอก
ถูกต้องแล้วก็นานทีปีหนจะได้เห็นแม่อั้มเข้าครัวคุณผู้ชมโชว์ฝีมือปรุงชาบูหม้อโปรดนะคะ นี่ทานคนเดียวไม่หมดนะคะ ยอมใจแม่เลยนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้รับรีวิวอาหารนะจ๊ะ ลงให้เฉพาะร้านของเพื่อนที่อร่อยเท่านั้นค่ะโอ้คุณผู้ชมแต่อย่างระดับคุณอั้มนะคะ
อา
รีวิวปุ๊บนะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าคนสั่งจองแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ เรียกว่าแซ่บจริง ๆ นะคะอืม
น่ากินอ่ะอืม
เนาะหิวแล้วเนาะโอ้แต่มันยังไม่จบเท่านั้นมีแม่แอฟทักษะออนด้วยนี่เธอก็โพสต์ขายขายข้าว
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ เออ ทางด้านแม่แอฟเองเนี่ยก็ใจดีไม่แพ้กันค่ะ
อืม
โพสต์ขายข้าวเพื่อคนรักสุขภาพ ส่องไปส่องมาไม่ใช่ของใครที่ไหนค่ะ แต่เป็นแบรนด์ของคนใกล้ตัวก็คือพี่เปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยก็เป็นเลขาด้วยนะ แม่แอฟเองก็อ้อนแฟนๆให้สนับสนุนพี่เปิ้ลหน่อย
ค่ะ
และที่แน่ๆงานนี้รีวิวฟรีค่ะ
นี่ข้าวเบญจรงค์สุรินทร์นะคะ
อ่า ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ รีวิวฟรียังมีอยู่นั่นก็คือแม่โอปอปนิสราค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะแม่โอของเราชวนน้องอลินมาเป็นนักรีวิวตัวน้อยด้วยปูเสื่อทานยำแบบน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
อุ้ย ลูกสาว ค่ะ ยำเดสกา
ใช่จกข้าวเหนียวกินให้แบบให้เห็นกันแบบจะๆถึงความอร่อยกันไปเลย ทานคู่กับยำไทยสไตล์ญี่ปุ่น แต่รสจัดแบบไทยเขาว่าแบบนี้นะคะ
โอ้โหปันข้าวเหนียว
ที่สำคัญน้ำปลาร้าเนี่ยนะ เป็นน้ำปลาร้าแบบพาสเจอไรส์สะอาดหายห่วงนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นร้านยำของหนุ่มโยชิซีควินนั่นเอง
อ๋อ
พี่น้องร่วมวงการเดียวกันรีวิวแบบไม่คิดตังค์กันไปเลยจ้า
อ๋อชอบชื่อยำ
สังเกตนะคุณลูกๆซุปตาหลายบ้านก็โตมาด้วยข้าวเหนียวแล้วก็
อืม ใช
ใช่
ปลาร้าทั้งนั้นเล่ยนะเออ
แล้วเขาก็หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะ
ของดีที่คนทุกภาคกิน
โอ้
เออเป็น
โอ้ พูดแล้วก็
พูดเห็นแล้วหิว
ตาแซ่บอยู่เหมือนกันนะ
หิว
พี่แจ็คหิว
พี่แจ็คนะ
หิวมากตาลอยแล้ว
อ่ะอดใจนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วง
เออ